เปิดดวงลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเดือนที่ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายดีลาภผลเงินทองไหลมาเทมา สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านเลยนะครับ รีบมาฟังดวงกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเดือนพฤษภาคมนี้จะหนังคนละม้วนเลยนะครับ กับเดือนที่ผ่านมาหรือปีที่ผ่านมาก็ว่าได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ว่าอาจารย์ได้ทำคลิปดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนาราศีกันย์โอ้โหเรียกว่าแต่ละท่านนี่คอมเมนต์มานี่หนักหน่วงกันทั้งนั้น บางคนก็เสียญาติผู้ใหญ่เสียแฟน งานโดนเทโอ้โหเยอะแยะไปหมดเงินทองช็อตสะดุดกันเป็นแถวๆ ก็นี่แหละครับ อิทธิพลจากดวงดาวก็มีส่วนกรรมเก่ากรรมใหม่กันอีกนะ แต่ที่อาจารย์จะมาบอกชาวกันในวันนี้ก็คือว่า ดาวย้าย น้อยแต่เป็นการย้ายที่มีคุณภาพต่อชาวกันย์ จะนำไปสู่ความสุขความสำเร็จ ดวงชะตาพลิกแล้วจากร้ายกลายดีเพราะดาวย้ายออกจากเรือนเสียไปเข้าเรือนดีแล้ว เรื่องดีๆก็จะเกิดขึ้นครับ และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง 4-5 เรื่องนี้เลยนะครับ และมีเลขนำโชคท้ายคลิปด้วยเรียกว่าถูกกันไปหลายท่านหลายคนหลายงวดกันแล้วด้วยนะครับ ตรงนี้ มาเริ่มกันเลยครับ ชาวกันครับช่วงที่ผ่านมาดาวพุธครับ เป็นดาวประจำตัวเรา เป็นทั้งนิดเป็นทั้งปะ เป็นทั้งพักองศา เป็นทั้งเจอราหูคู่ศัตรูเป็นไงครับ แทบไม่เหลือชิ้นดีกันเลยใช่ไหมครับ แต่บอกเลยนะครับว่า เวลาแห่ง ความสิ้นหวังหรือทุกข์ระทม เลวร้ายเนี่ยจะ มาลายจางหายไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าเข้าวันที่ 7 พฤษภาคมครับ ดาวพุธนะครับจะย้ายออก จากเล็งจากเจอราหูคู่ศัตรูเนี่ยไปสถิตอยู่ในเรือนมรณะ และเชื่อไหมครับ อยู่ในเรือนมรณะนี่ไปแค่แป๊บเดียวด้วยนะ พอวันที่ 25 พฤษภาคมก็ย้ายออกจากเรือนมรณะเข้าภพสุภะแล้วโอ้โหเรียกว่า ไม่ต้องรอนานเลยนะครับ ตรงนี้ก็แปลว่ามีเกณฑ์จะ เรียกว่าประสบความสุขความสำเร็จความเจริญหายทุกข์หายโศกพ้นโรคพ้นภัยอะไรแบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับ หรือต้องทายว่าหลัง 7 พฤษภาคมจะมีเกณฑ์ เดินทาง มรณะไงเดินทางมันก็อยู่กับที่ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง หรือถ้าใครยังไม่มีอะไรเปลี่ยนก็ตัดผมใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่จัดโต๊ะทำงานใหม่จัดห้องใหม่จัดบ้านใหม่อะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ก็ได้เหมือนกันแล้วหลังวันที่ 25 พฤษภานี่คือสบายล้านลา ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพสุภะเจ้าชะตาจะมีความสุขความสำเร็จความเจริญผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วก็คือ30เมษายนเห็นไหมไม่ต้องรอวันที่7หรอก30เมษายนนี่ก็เริ่มดีแล้วนะเราก็จะเริ่มแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคย ห่างหายเราไปไม่เห็นคุณค่าในตัวเราก็จะกลับมาเห็นค่าเรามากขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยนะครับว่า ดวงชะตาจะพลิกจะเปลี่ยนจากร้ายกลายดีนะครับ ความสุขความสำเร็จนะความสิ้นหวังจะเริ่มกลับมานะครับนะแล้วถ้าไปดูในเรื่องการเงินกันบ้างครับการเงินคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ในช่วงเวลาที่ฟังเนี่ยอยู่ในเรือนมรณะก็จริงแต่ไปอยู่ในบ้านดาวอังคารบ้านคู่มิตรเห็นไหม เงินไปเป็นมรณะและดาวเจ้าเรือนมรณะดาวอังคารก็ไปเล็งลัคนาสุดท้ายก็ยังได้ตังค์อยู่แต่มีสิทธิ์จะต้องออกไปก่อนจ่ายไปก่อนนะครับตรงนี้แต่ก็มีให้จ่ายไงเพราะดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วอ่ะนะครับ ต่อมาครับดาวศุกร์ดาวการเงินแล้วเนี่ยวันที่21พฤษภาคมครับ เป็นเกษตราธิบดีในภพสุภะเพราะฉะนั้นบอกเลยครับถ้าใครที่รอเงินอยู่หวังเรื่องเงินเรื่องทอง อะไรเงี้ยจะรอรับเงินจากลูกค้าหรือจะ ซื้อขายอะไรจะคล่องขึ้นเนี่ยหรือเงินทองจะไหลมาเทมาแบบสึนามิเนี่ย21พฤษภาคมไปแล้วครับ แล้วตอนเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงอยู่ในภพสุภะแปลว่าได้จากแดนไกลต้องไปลุยต้องออกไปเดินทางต้องไปติดต่อเจรจาพบปะ ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยต้องทำบุญบุญ ดีก็จะได้เยอะหรือ ต้องขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ในพื้นดวงเกิดด้วย ถ้าดาวศุกร์ของราศีกันใครเนี่ยอยู่ในมุมที่ดีมีเกณฑ์จะได้เยอะและรวยมากแต่ถ้าดาวศุกร์ดาวการเงินตอนเกิดมันอยู่ในมุมที่ เป็นปะเป็นมรณะเป็นกาลกินีอะไรเงี้ยมันก็มีสิทธิ์จะได้แต่น้อยลงไปแล้วถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าดาวศุกร์ตอนเกิดเป็นอย่างไรอาจารย์เกตเทวายินดีครับ รับตรวจดวงชะตาให้ท่านแบบละเอียดเลยทุกเรื่องเลยเนี่ยก็จองคิว add ไลน์ @เกตเทวา65มานะครับเพราะนั้นการเงินดีมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับ ต่อมายังไม่จบครับเรื่องการเงิน ดาวศุกร์เนี่ยไปเจอดาวอาทิตย์ก็คู่มิตร ดาวพฤหัสก็คู่ทรัพย์คู่โชค ดาวพุธก็ดาวตัวเองโอ้โหแปลว่าหลัง21พฤษภานี่เจิดจรัสมากครับเรื่องการเงินนะครับจะมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นฟังแล้วก็จงมีหวังมีกำลังใจและตื่นรู้และรีบลงมือทำ บางทีมันต้องทำก่อน21อ่ะเพื่อจะให้มันไปสำเร็จวันที่21ไงอะไรแบบนี้ก็ได้นะก็รีบทำไปนะก็จะดีมากนะครับ แล้วก็โชคลาภเนี่ย ก็เห็นได้ชัดเมื่อดาวการเงินดีเนี่ย สัมพันธ์กับเรือนสุภะก็ซื้อที่วัดเสี่ยงโชคจากวัดก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ นะแล้วก็เรียกว่าพุธศุกร์อีกแล้วดาวศุกร์เป็นดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวตัวเองก็เรียกว่าเลขที่มาเกี่ยวกับตัวเราก็ได้เลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ออก2ซื้อที่ไหน ภพสุภะซื้อที่วัดแล้ววัดที่มีน้ำติดริมน้ำมีบ่อน้ำหรือคนขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆน้ำบ่อน้ำอ่างน้ำเนี่ยได้หมดอะไรเกี่ยวกับน้ำจะนำโชคนำลาภนำเงินนำทองมาให้บอกเลยเพราะพุธศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำเนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ รีบได้เลยจัดได้เลยมันโชคลาภโดดเด่นการเงินดีโดยเฉพาะวันที่21พฤษภาคมไปแล้วนะครับ ต่อมาการงานและการเรียนครับ แน่นอนดาวการงานก็ดาวพุธโหดาวพุธ2เดือน3เดือนที่ผ่านมาเป็นไงครับ เจอแต่คู่ศัตรูพักองศาไม่ได้เลือกไม่ไหวแทบจะ งานออกจากงานแล้วแต่หลังจากนี้ไป7พฤษภาเริ่มดีขึ้นเบาลงก่อนเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราอยู่ห้อง ICU อ่ะจะรอดไม่รอดจะตายไม่ตายแหล่อยู่แล้วอ่ะแต่พอ7พฤษภาเนี่ยออกมาอยู่ออกจากห้อง ICU แล้วมาอยู่ในห้องพักฟื้นอ่ะก็ยังจะต้องให้รับการดูแลจากพยาบาลหรือยังลุกมากไม่ได้ยังให้น้ำเกลืออยู่แต่ก็ดีขึ้น แต่ถ้าถามว่า25พฤษภาคมไปแล้ว ดาวการงานเราไปอยู่ในภพสุภะเนี่ยสำเร็จออกจากโรงพยาบาลหายแข็งแรงออกไปใช้ชีวิตไปวิ่งเล่น ได้มีความสุขเห็นไหมเพราะฉะนั้นการงานก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับแต่ถ้าดีมากๆก็หลัง25พฤษภาคมไปแล้วเห็นไหมอยู่ในภพสุภะงานการมีประสบความสำเร็จแต่ถ้าก่อนหน้านี้งานไปอยู่เรื่องมรณะแปลว่าต้องไปเดินทางไปเจรจาไปติดต่อหรือทำหลายครั้งกว่าจะประสบความสำเร็จก็ทำไปนะครับ อะไรแบบนี้นะ เนี่ยเห็นไหมมันเป็น step นี้แหละแต่ตอนจบหรือตอนปลายเดือนมันไปอยู่ในมุมที่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นอดทนรอเคยฟังเพลงไหมครับ Season Change อดทนเวลาที่ฝนจาง เนี่ยเห็นไหมก็ต้องอดทนก่อนแล้วฟ้าจะทำให้เราเข้าใจว่าโอ้โหฟ้าหลังฝนมันสวยงามเสมอเนี่ยเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่ฟ้าหลังฝนนะครับ นะแล้วเดือนมิถุนาจะเป็นเดือนที่พระอาทิตย์สดใสซันชายพูดอย่างนี้เลยนะเพราะนั้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็รีบลุยรีบลงทำได้นะมีการเปลี่ยนงานมีการได้งานใหม่มีการพบเจอช่องทางอะไรที่ดีพบทางแห่งความสำเร็จนะเพราะดาวพฤหัสไปอยู่ในภพสุภะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วการเรียนการเขียนนี่โอ้โหที่ผ่านมาเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเกรดตกมีปัญหาพอดาวพฤหัสย้าย30เมษายนยิ่งดีและยิ่งวันที่25พฤษภาคมอีกดาวพุธอีกดาวแห่งการเรียนรู้ เรียนได้คล่องได้เข้าใจโอ้โหเรียนดีๆหมดเลยเพราะฉะนั้นการเรียนก็มีเกณฑ์สอบติดหรือเรียนดีขึ้นเรียนแล้วเข้าใจมากขึ้นนะครับ หลังวันที่30เมษายนไปแล้วครับ ต่อมาครับ ในเรื่องความรักและครอบครัว แน่นอนครับราหูยังเล็งดวงชะตาอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็ต้องเบาได้ก็ต้องเบานะครับและแถมมีดาวอังคารมาเจอพระราหูตั้งแต่วันที่23เมษายนอังคารราหูครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาและไม่พอนะดาวพุธเราไปเจอดาวศุกร์อีก นะครับไปเจอกันวันไหนเป็นวันแรกดูตามนี้ก็คือเจอวันที่ ตอนนี้ก็เจอกันอยู่นะพุธศุกร์เนี่ยโหขนาดศุกร์ย้ายไปก่อนวันที่27เมษายนพุธก็ตามไปวันที่7พฤษภา นะครับแล้วเสร็จแล้ว ดาวพุธย้ายไปก่อน ใช่ไหม ดาวศุกร์ย้ายไปก่อนครับวันที่21พฤษภาดาวพุธก็ย้ายตามวันที่25โอ้โหแล้วทำไมผมย้ำจังพุธศุกร์คืออะไรพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพโสมจนสมสารโอ้บอกเลย ชาวกันนี่จะฮอตจะเสน่ห์แรงเวอร์มีคนอยากจะกินเราจะฟันเราอยากจะได้เราหรือ2อังคารราหูนี่เป็นคู่ชู้คู่เสน่หาระวังการจะมีโลกหลายใบจะมีแฟนหลายคนจะมีกิ๊กมีกั๊กทั้งคนทั้งตัวเราทั้งแฟนเราโหความรักดูแล้ว มันวุ่นวายมากเลยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆรักเดียวใจเดียวดูแล take care service ให้ดีนะครับก็จะผ่านได้แต่ต้องเข้าใจครับถ้าจังหวะแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยน แล้วเจอสิ่งที่ดีกว่าเลยนะเพราะดาวพฤหัสดาวคนรักย้ายแต่30เมษายนไปอยู่ในภพสุภะแล้วโอ้โหมีแต่เรื่องดีๆนะเนี่ยแล้วยิ่งวันที่21พฤษภาอีกดาวคนรักไปสัมพันธ์กับดาวการเงินโอ้โหแฟนจะเปย์หนักมากแล้ววันที่21พฤษภาหรือคนโสดก็จะไปเจอคนที่จะมาจีบแล้ว เป็นเขาเรียกว่าสายเปย์เนี่ยหลัง21พฤษภาโอ้โหเอาเลยอ่ะดูให้ดีนะครับว่าโสดจริงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็ เช็คให้ดีๆนะครับก็จะผ่านได้หรือพากันไป เที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศนะเพราะดาวอังคารเนี่ยมาจากเรือนสหัชชะและมรณะไงวิ่งไปเข้าเรือนปักกันนี้คนรักก็แปลว่าเดินทาง ท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศนะก็จะดีขึ้นนะครับความสัมพันธ์นะครับตรงนี้ นะแล้วก็เรื่องของครอบครัวก็ดาวพฤหัสย้ายแล้ว30เมษาโอ้สบาย ครอบครัวดีในเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือบางคนก็ เรียกว่ามีปัญหาเคลียร์กันไม่ได้เรื่องที่บ้านปรากฏตอนนี้ก็จะเคลียร์กันได้นะครับตรงนี้ นะก็จะอยู่ในมุมที่ดีขึ้น นะและยิ่งกลางเดือนที่14พฤษภาดาวอาทิตย์มาร่วมกับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรกันอีกก็เสริมกันไปโอ้มีแต่เรื่องดีๆครับเรื่องครอบครัวนะ สุดท้ายเรื่องสุขภาพอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าจะมีปัญหาสุขภาพก็เป็นไปได้หมดโรคเก่ากำเริบโรคใหม่ โรคที่ต้องดูแลก็ดูแลสุขภาพเยอะหน่อยยิ่งดาวพุธไปอยู่มรณะกว่าจะย้ายออกก็25พฤษภาคมหลัง25พฤษภาไปแล้วนะครับถึงจะอยู่ในมุมที่ดีขึ้นหายป่วยหายเจ็บหายจนครับชัดเจนเลขนำโชคครับ51790ครับขอให้ชาวการเฮงๆรวยๆเลยนะครับ และใครฟังถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งได้เลยครับกดไลค์กันเยอะๆหรือคอมเมนต์มาเลยฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างแล้วกดแชร์ด้วยครับเพราะยิ่งแชร์มากเราก็ได้บุญมากบุญก็จะส่งผลให้เราเนี่ยทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไงครับ แล้วมาถึงจังหวะนี้ครับดูภาพนี้นะครับนี่คือรูปดวงเกิดครับเห็นไหมที่อาจารย์ทายเนี่ยวงกลมสีแดงเท่านั้นนะเรียกว่าเป็นดาวจรครับเพราะฉะนั้นมันแม่นทุกคนไม่ได้เหมือนที่ผมบอกถ้าดาวการเงินมาเป็นเกษตรแต่ก็ต้องดูดาวศุกร์ในพื้นดวงเดิมด้วยว่าแต่ละคนเป็นยังไงถ้าอยากรู้เนี่ยก็ จองคิวมาได้ครับ เพราะอาจารย์ก็จะดูตั้งแต่ เนี่ยครับดาวในวงกลมสีน้ำเงินคือดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพอีก8ช่องทักษามีความเป็นไปได้อย่างน้อย 9,600 แบบที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราครับแต่อาจารย์ดูค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็แอดไลน์ @เกตเทวาของหรือสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับและทำตามที่ไลน์บอกนะครับบางท่านได้ดูภายใน 2-3 ชั่วโมงเลยหรือช้าสุดก็ไม่เกิน24 ชั่วโมงหลังจองมาเพราะอาจารย์เกตเทวา full time แล้วยินดีรับดูดวงรับแก้ปัญหาให้ทุกท่านจะมีสีมงคลเลขมงคล ประสบการณ์มากกว่า10 ปีดูมันเป็นหมื่นๆดวงแล้วรู้หมดแหละว่าจะเป็นยังไงต้องไปในทิศทางไหนหรือช่วงเวลาไหนจะดีนะครับรีบจองมาเลยนะครับเพราะเดี๋ยวค่าครูก็จะขึ้นแล้วนะครับตรงนี้ และช่วง30 เมษายนดาวพฤหัสบดีย้ายครับอาจารย์เกตเทวาจึงมีเรียกว่าเปิดให้ร่วมบุญร่วมกัน มาร่วมบุญกันจะได้หนุนนำสู่ความสำเร็จจะเป็นบุญนั้นฟังตามนี้ได้เลยนะครับและช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปีอาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง VIP กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความสำเร็จความเจริญบุญกุศลความอุดมสมบูรณ์ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับเทพแห่งความสำเร็จความสุขสมหวังดังปรารถนามีความรักมีครอบครัวมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์พูนสุขมีปัญญาดีมีสติมีองค์ความรู้จริงรู้แจ้งสอบติดการงานก้าวหน้าเลื่อนขั้นขยับขยายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงณเมตตามหานิยมคนอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายดีสุดๆเสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวยสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ LINE @เกตเทวา65ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้ายบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดโอนบูชาดวงแผ่นทอง VIP มาที่499 บาทเพียงเท่านั้นครับและขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวังอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ